โควิดปี 2023 นะคะ อัปเดตสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับคนท้อง โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรุนแรงเนี่ยลดลงนะคะส่วนใหญ่ก็อาการคล้ายๆหวัดธรรมดาเลย ส่วนลูกเองเนี่ยก็คือเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะติดโควิดจากแม่เนี่ยน้อยมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคนท้องเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะคะ ในเรื่องของคนที่มีอาการน้อยๆนะคะ ให้รักษาตามอาการได้เลย ทีนี้อาการอะไรที่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ มีอาการอาเจียน เยอะกินไม่ได้อ่อนเพลียเลยนะคะ หรือว่ามีไข้สูงมาก ไม่ไหวแล้วเนาะ มีอาการท้องร่วงท้องเสียร่วมด้วยเพราะว่าจะขาดน้ำได้นะคะ แล้วก็มีหายใจหอบเหนื่อย อยากจะบอกว่าห้ามกิน เด็ดขาดเนาะนะฟ้าทลายโจรนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้จะเสี่ยงทำให้มดลูกบีบตัว แล้วก็มีเรื่องของการแท้งได้ หรือว่าอาจจะมีทารกที่ผิดปกติได้ การฉีดวัคซีนก็ยังมีประโยชน์แน่นอนลดอัตราตายเนาะแล้วก็อัตราทุพพลภาพได้ทั้งแม่และลูกทีนี้การป้องกันโควิดแน่นอนมันยังสำคัญเสมอนะคะ แก้ปัญหาคนท้อง by Doctor Luna แพทย์หญิงเพียงบุหลันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเผยแพร่ใน YouTube ด้วยนะคะ เกี่ยวกับความรู้ดีๆนะคะ อัปเดต เรื่องเกี่ยวกับคนท้องในยุคปัจจุบันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ